พรรคเพื่อไทยเหมือน เหมือนลูกเมียน้อยอะค่ะ ทำอะไรทำดีแค่ไหนก็ไม่อยู่ในสายตาค่ะ ทำดีแค่ไหนก็เสมอตัว ทำดีแค่ไหนก็โดนด่าอยู่ดีนะคะ ก็เลยว่าเออ เราน่าจะมีส่วนในการช่วยเหลือคนที่ทำงานนะคะ มาประชาสัมพันธ์งานที่พรรคเพื่อไทยทำ และเพื่อพรรคเพื่อไทยก็ทำเพื่อพี่น้องประชาชนจริงๆ เพราะว่านวลนี่ติดตามมาไม่ได้เนาะ ต้อง ต้องหลายปีแล้วอะค่ะ แต่ว่าไม่ได้ทำช่อง เพราะตอนนั้นคือเราไม่ได้มีความรู้ที่จะมาทำช่องแบบเนี้ยค่ะ ก็คือเหมือนเป็นวัยรุ่นทั่วๆไปที่เออ ก็หาไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนวันหนึ่งรู้สึกว่า เอ๊ะ พรรคเพื่อไทยทำไมเขาทำดีแล้วทำไมเขาโดนทุกวันทุกวันจัง นวลก็เลยหันมาทำช่อง YouTube อะค่ะ คือตอนแรกอะคนติดตามนวลไม่เยอะแล้วค่ะ จำได้เลยครั้งแรกที่นวลทำเรื่องพรรคเพื่อไทยโดยตรงอะค่ะ มีคนติดตามนวลแค่เท่าไหร่ เจ็ด เจ็ดสิบหกคนค่ะ แล้วมี มี fc เพื่อไทยคนหนึ่งอะ เขาไม่ได้เป็นคนไทยนะคะ เขาเป็นคุณหมอที่อยู่ประเทศลาว ก็คือ เอ่อ เจอ พบเจอกัน ก็เหมือนพรหมลิขิตเนาะ พบเจอกันคุณหมอที่เป็นเพื่อนที่เป็นประเทศลาว เขาเป็นคุณหมอผู้หญิงเกี่ยวกับรักษาเด็กอะค่ะ เขาเป็นแฟนคลับพี่อิ่มพี่น้ำ เอ่อ แล้วนวลก็เป็นแฟนคลับของพี่อิ่มพี่น้ำ แล้วก็เป็นแฟนคลับของพรรคเพื่อไทย เขามีอะไรเขาก็จะติดต่อสื่อสารนวลตลอดเวลา แล้วเขาก็จะคอย เอ่อ ชื่นชมพรรคเพื่อไทย ชื่นชมพี่อิ่มพี่น้ำตลอดเวลาว่า เออ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะ เออ เขาอยู่สสปปลาว แต่เขาชื่นชม เขารักพรรคเพื่อไทย แล้วเราเป็นคนไทยกันเองอะ ทำไมเราด้อยค่าพรรคเพื่อไทย โดยที่พรรคเพื่อไทยอะ เขาก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยมาโดยตลอด แต่ทำไมถึงคนไทยด้วยกันด้อยค่าพรรคเพื่อไทย เพราะคนไทยด้วยกันฟังแต่สื่อใช่ไหมคะ สื่อ สื่อหลักสื่อใหญ่ส่วนมากเป็นสื่อสลิ่ม เป็นสื่อ อ่า สลิ่มส้ม สลิ่มเหลือง <laughs> นะคะ ก็ใส่ไฟใส่ร้ายทุกวี่ทุกวันนะคะ แต่ว่า อื้อหือ นวลรู้สึกว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ นวลก็เลยหันมาทำคลิปนะคะ ไม่ได้สน เอ่อ ไม่ได้คิดว่าจะมีคนติดตามเยอะไม่เยอะขนาดนี้อะค่ะ นวลก็ทำช่องของนวลมาเรื่อยๆจนสามปีแล้วอะค่ะ ก็เลยดีใจที่ว่ายังมีคนที่ซัพพอร์ตและคอยเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ใครไม่สบายใจยังไงก็